หีบสมบัติเจ้ากรรมเนี่ยนะ
ไปกินข้าวนะใจจิตใจยังกระวนกระวายแบบ
สรุปว่าเดี๋ยวจะแกล้งน้องเกรซน้องกายต่อเอาของเล่นไปซ่อนแล้วดูซ่อนในกระเป๋า
เฮ้ย
เอ้ย
อ้าว อ้าว
ตรงนี้นะคะจริงๆไม่ใช่ตู้เซฟอะไรนะอันนี้คือหีบสมบัติใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งจะต้องดูรหัสไขได้จากคำถามพวกนี้
มีคนเขียนไว้อยู่แล้วอะ
คำถามแรกก็คือ
How many
How many
green
green lizard can you find on the floor หมายถึงว่ามี
สอง
อะไรนะ
สาม
ปีศาจกี่ตัวใช่ไหม
สาม
มีกี่ตัวคะ คำถามข้อที่2ป๊าจะถามว่ามีแมลงสีส้มกี่ตัวที่อยู่บนผ้าปูของเตียงสองชั้น มีกี่ตัวคะ
มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ
มีไหม
เดี๋ยวกายหลบไป นี่เหรอ
แมลงสีส้มค่ะ
หนึ่ง ไม่กายหลบ
มีไหม มีป่ะ
ไม่มี หยุดอยู่ข้าง
แล้วค่ะนี่หนึ่งตัวมีกี่ตัว
สอง
สองตัวแล้ว
สาม
สาม
สามไปขายแล้ว
กี่ตัวแล้วค่ะ
สาม
มีแมลงป่องกี่ตัวบนพื้นค่ะ
บนพื้นมีด้วยเหรอ
ลองดูสิมีบ้างลองหาดูสิ มีไหม เกตมีถอยเจอ
สอง
มีกี่ตัว
หนึ่งสองสามนี่ไง
โอ้ยเยอะ
หนึ่งสองสาม
สี่สามไม่ใช่
ตัวนี้นี่ข้างๆนี้ก็ใช่นี่ฮะเนี่ย
สี่
สี่
หนึ่งสองสาม
สี่
หนึ่งสองสามสี่
สี่ห้า ห้าตัว
ห้าตัวอ่ะไป
ห้าขายแล้ว
ตรงนี้อีกโอ้โหเยอะว่ะเฮ้ย
นี่ห้า
ไม่หกแล้วนี่หนึ่งสองสาม
กี่ตัวแน่
หก
โอ้โห
สี่ห้า
โอ้เป็นกิจกรรมแห่งความสนุกสนานเนี่ย
หก เรียบร้อยเกสอย่านับมั่วไหนหกของเกส
ใกล้ขายแล้ว
ที่3คือ6นะคะ คำถามต่อไปนะ
สุดท้าย
เกม in your TV cabinet เนี่ย มี อะไรวะ อันเนี้ยมีกี่อัน
อันนี้เหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้า
เกม What number on อ๋อไม่ใช่เจ๊ต้องทำเป็นตัวเลขให้สำเร็จก่อนลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนไม้เป็นตัวเลขสิ
อ๋อ นี่ไง ตัวเลข
เปลี่ยนเป็นตัวเลขก่อน
มันง่ายมากเลย
ดูสิ ตัวอะไรคะ
เลขห้า
เฮ้ยตัวอะไรคะ
เลขห้า
ฮะ
เลขห้า
ห้าเหรอไปดูสิออกมาจะเป็นอะไรค่ะครบยัง ถ้าไม่ตรงนะมันจะเปิดไม่ได้นะ เปิดได้ยังคะ
นี้
ผิดตรงไหนอ่ะ โอ้สงสัยจะไม่สำเร็จนะ
หยุด สอง
จากการที่เราหาคำตอบเป็นไงเกส
ไม่สำเร็จ
ยังไม่สำเร็จอีกค่ะเดี๋ยวสงสัยต้องคิดไปเรื่อยๆคืนนี้พรุ่งนี้ค่อยมาเปิดนะโอเคไหม พรุ่งนี้ครับ <laughs> ไปเล่นน้ำก่อน <laughs> อยากรู้ป่ะอยากรู้ไหมข้างในมีอะไร
อยากมาก
อยากรู้มากดูดิแทบจะหัวมุดเข้าไปอยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
ฮะ
บัตรอะไรอยู่ข้างใน
เฮ้ยบัตรอะไรฮะโอ้ยนี่เอาไฟฉายมาส่องกันเลยเด็กคนนี้
เฮ้ยข้างในสว่างแล้ว
มีความแบบอยากรู้อยากเห็นว่าอยากได้อะไรอยู่ข้างใน หมอม้ายิ้มหมอม้ายิ้มอยู่ตอนนี้หมอม้ากำลังหาตัวช่วยทาง Google แล้ว <laughs> เดี๋ยวรู้แล้วมาบอกนะ ไอหีบสมบัติเจ้ากรรมเนี่ยนะ ซึ่งไอ้น้องเกรซน้องกายเนี่ยหาคิดแล้วคิดอีกแล้วก็
เชื่อไหมไปกินข้าวนะใจจิตใจยังกระวนกระวายแบบคืนนี้
แล้ว
นอนแน่
ยังไงรู้ป่ะทุกคนพยายามหาดูคลิป
ใช่
แล้วก็แบบดูอินเทอร์เน็ต Google ดูซิมีใครเฉลยไหม
คือ ไม่มีใครเฉลยเลย แล้วเราก็คงจะไม่เฉลยด้วยอ่ะจะได้แฟร์ๆกับโรงแรม
เฉลยก็ไม่ตรงบางทีเขาเปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้ เมื่อกี้พ่ออินกับแม่แอนเนี่ยก็เลยแบบ สงสารลูกคือตอนนี้น้องเกรซน้องกายไปเล่นเลโก้อยู่
พยายาม เลโก้อยู่ข้างล่าง
ทีนี้เราอ่ะเปิดได้แล้วนี่ซึ่งบอกไปเลยเผื่อใครดูอยู่นะ
เอาบอกเบอร์คนอื่นเลยเหรอ
เอาไม่สงสารเขาเหรอฮะเผื่อมีใครเขาหาอยู่
ไม่สงสาร ไม่สงสารได้เขาเอง
เหรอไม่เฉลยเหรอ แม่แอนบอกไม่เฉลย
หนึ่งสอง
เปิดออกมาแล้ว
นี่เปิดออกมา
นี่ในหีบสมบัติมีอะไรฮะ
ของเล่น
มีของเล่นด้วย
มีเป็นชุดเลโก้ตัวแบบตัวนี้ค่ะชุด
<laughs> อุ้ย
Star Wars นะคะ22ชิ้นสำหรับ6ขวบขึ้นไปก็คือต่อได้เป็นแบบนี้ ชื่อ DJ มั้งนะ นี่
อ๋อโอเคแล้วตัวนี้คืออะไรเป็นตัว
อันนี้เป็น Batman Movie
โอ้ซึ่งแพงกันเนี่ยแต่ละอันอ่ะ
คือ น่าจะหลายตัวอยู่ในนี้
แล้วก็มีบัตรรถอะไรให้ด้วยนะดูบัตรรถของเล่น
เดี๋ยวมาเคาะประตูแล้วยุ่งเลยนี่บัตรรถสำหรับ ซื้อของเลโก้
<laughs> แล้วทีเนี้ยเราจะบอกลูกเราหรือว่าเราจะแกล้งเขาดี
แกล้งดีกว่า
แกล้งดีกว่าไม่บอกอ่ะ
เราเอาแค่2 ใบนี้ไว้ในตู้เพราะเมื่อกี้น้องเกรซเขาแอบส่องไฟแง้มเห็นบัตร2ใบเนี่ยบอกว่าไม่เห็นการ์ดอะไรไม่รู้อ่ะเอาไปซ่อนก่อน
ฮะ <laughs> โอ้โหแม่แอนโคตรโหดเลย เดี๋ยวนะสรุปแล้วยังไงนะสรุปว่าเดี๋ยวจะแกล้งน้องเกรซน้องกายต่อ ให้รู้รหัสแต่ว่า เอาของเล่นไปซ่อนแล้วดูซ่อนในกระเป๋าโอ้โห โหดจริงๆเปิดมา
ชรึง
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยบอกรหัสนะวันนี้ให้คิดไปก่อนให้พยายามคิด
แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ปะเรามา2ห้องเราได้2ห้อง
<laughs> เดี๋ยวเราดูน้องเกรซน้องกายเราจะว่าไง
ใช่ดูหน้าเขากัน
ตกลงไงฮะ
สรุปเปลี่ยนใจใส่ของที่เขาซื้อมา
ซื้อเล่นของเล่น <laughs> เขาจะได้รู้ว่ามีเอ๊ะมันน่าสงสัยไหมที่มันเอาของเล่นของเขามาใส่ใช่ไหม
ใช่แล้วของเล่นมันจะเหมือนกันเป๊ะ
ดูเราจะมาดูว่าเขามีไหวพริบไหม ว่าจะถามว่าป๊าป๊ามาเจอใช่ไหม
ปรากฏ ลื้อกระเป๋ามาสิ
<laughs> เดี๋ยวดูกันไอ สมบัติลิง <laughs> สมบัติลิงนะล่าสมบัติลิง เป็นไงคะ
ดูเขียน
เด็กๆเขียนอ่ะ
ต่อ
<laughs> ถามลิงดีไหมถามลิงดีไหมเผื่อลิงจะตอบ
ลิงมันเป็นเลโก้ลิงมันตอบไม่ได้
ฮะ เจ๊ตอนนี้หนูอยากได้มากเลยเหรอ ฮะไหนบอกมาหน่อยสิหนูคิดยังไง
อยากจะรู้มากเลยว่ามันคืออะไร
มันคืออะไรข้างในหนูดูคลิปแล้วไม่ใช่เหรอใน Google อ่ะ
แต่ว่าตู้นี้มันอาจจะไม่เหมือนกัน
ใน YouTube อ่ะ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะข้อแรกอะไรนะข้อ
จริงเหรอ
คนแรกดูสิจนมาถึงตรงนี้เลย
แรก จิ้งจกสีนี่เราหาว่าอะไร
เราหาว่า2
แล้วก็อันนี้ได้ค่ะ
3
3แล้วเนี่ย
6
6
แต่อันนี้มันเป็นอันนี้5
อันนี้5
2 3 6 5เอ้ยแกแต่ว่าหัวมันขึ้นไปทางนี้ปะ หัวมันขึ้นไปทางนี้มันต้อง
กายลองดูใหม่สิ
ปะ
เจ๊ตอนนี้หนูคิดยังไงเดี๋ยวก่อน
3
พูดกับป๊า
ยังไง
2 3คือหนูมีหวังอยู่เพราะว่าเราทำกับด้านมาตลอด
นี่หนูพยายามมาแค่ไหนแล้วหนูทำยังไงมาบ้างบอกมาก่อน
หนู อยากจะรู้มากก็เลยไปเปิดเฉลยแต่ว่ามันก็มีแต่แบบอันที่ไม่ใช่อันนี้
แล้วกายทำอะไรบ้างกาย
เมื่อกี้หนูเปิดตู้เซฟไปแล้วอัน
จดอันที่หมุนหมุนแล้วเปิด
อ๋อเปิดไม่ได้แล้วหนูจะเรียงไป99ไป9 9เขาเบอร์10,000เบอร์เลยคืนนี้ได้นอนไหม
เดี๋ยวอ่ะ แล้ว คิดว่า
มาหลบมา
ข้างในจะมีอะไร
ยังไง
2 3 2 ยู 2 2
ตรงนี้มันมีกล่องนะฮะ
2 3 6 2 3
ลุ้นเลยตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
อ้าว อะไรอ่ะ
ทำไมมันได้เหมือนของหนูโอ้กายเพิ่งซื้อมา กายเพิ่งซื้อมา
แล้วมีอะไรอีกอ่ะมีแค่นี้เหรอ
นี่
แล้วที่เกสบอกว่าเกสมีการ์ดคืออะไร
นี่ไอที่หนูบอกว่าอะไรเลโก้แลนด์สักอย่างเนี่ย
เฮ้ยดูกายก็ไม่ทำไม ปิดเลย
ไปขายอีกไปขาย2 3 2 3อะไรนะ2 3 6 8 2 3 6 8
ไปอีกห้องนึงก่อน
เอา
การ์ด
อะไรเดี๋ยวอันนี้เป็นห้องพี่ก้านะห้องทีมงาน
2 3 6 8 ได้ เปิดออกมาได้แล้ว
จะได้อะไรไหม
ได้แต่ได้แค่ชิ้นเดียวชิ้นที่หนูซื้อมาไป โอ๊ย ได้เป็นเลโก้อะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงได้อะไรบ้างมาดูดิ ฮะ
ได้
ได้เลโก้
ทำไมได้แต่ของผู้ชายอ่ะ
เอ้า แล้วหนูอยากได้อะไรตอนในใจอยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้ที่เป็นผู้หญิงแล้วไงดูดิ
เออ
ในที่สุดก็เปิดได้
ในที่สุดก็เปิดได้แล้ว
ภายในวันเดียว
แล้วทำไมในอันนี้เป็นเลโก้อีกอันไม่ใช่เลโก้อ่ะ
ปรับผิดด้านมาตลอด
ฮะ
คือปรับผิดด้านมาตลอด
อ๋อเหรอ
แล้วสรุปมันเลขอะไร
2 3 6 5
เอาเฉลยหมดเลย ในคลิป
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไปตัดออกดูแต่ปากเกรซเอาแล้วกันนะ
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอา
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดบอก
ไม่เป็นไรหรอกเฉลยไปสงสารคนอื่นเขาแล้วยังไงแบ่งกันยังไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่รู้
แล้วใช่ที่หนูอยากได้เปล่าอ่ะ เอาไม่อยากได้เลยเหรอ <laughs> นี่จริงๆอ่ะป๊าป๊ามาขายออกก่อนแล้ว ป๊าป๊ามาขายออกก่อนแล้วป๊าเอาแกล้งเอาของเล่นกายไปวางกายไม่เห็นรู้เรื่องเหรอ
นี่ก็ไม่เอะใจ เอาไอ้ที่ซื้อจากไดโซมา
อะไร
แล้วมันไปอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ เอา ไม่สังเกตบ้างเหรอ ฮะไม่สังเกตบ้างเหรอฮะสังเกตเปล่า
สังเกตก็คือทำไมในเลโก้แลนด์ถึงมีของ
ไม่คิดเหรอ เออ
ไดโซแต่ว่าหนูก็แบบ ไม่ได้คิดอะไรก็
แล้วรู้ว่าโดนหลอก รู้งี้นะปล่อยให้นอนไม่หลับดีกว่าคืนเนี้ย นี่อุตส่าห์ไปแบบไปตั้งเยอะ
ไปนะยังแบบ ยืนค้าง
ไปดูไหมไปดูไหม ไปดูไหมว่าได้อะไร เอาแล้วนี่ไม่เอาเลยเหรอไม่เอาเลยเหรอ นะ เอาก็ได้ดีกว่าไม่ได้อ่ะไปกลับห้องกลับห้อง มาเอาให้ลูกไป นะ ของผู้ชายหรือผู้หญิง ก็เหมือนกันอ่ะไปคนละชิ้นละกันดีไหมหรือเราจะแจกดี ฮะ แจกดีไหม
อันนี้ไม่ให้แจก
อันนี้ไม่ให้แจกนะ
แจกไปเถอะ
ฮะแจกไหมคะ น้องเกรซใจดี
อยากได้นะ
เม้นบอกค่ะแล้วก็แชร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปช่วยกดไลค์ที่ช่องเกรซอภิพิชาด้วยนะคะเพราะว่าน้องเกรซอุตส่าห์เสียสละให้
ให้เลยนะคะนี่เป็นอะไรให้ดูดีๆอ่ะ
เป็นโลโก้แบทแมนค่ะ
แบทแมน The Movie ข้างในเป็นเลโก้เหรอคะ
ใช่
แล้วก็นี่เป็นอะไรคะ
Star Wars ค่ะ
Star Wars
เป็นตัวดีเจเนี่ย
อ๋อโอเคให้ดูชัดๆอ่ะใครอยากได้นะเม้นบอกนะคะแล้วก็บอกเหตุผลว่าทำไมหนูอยากได้ด้วยนะ โอเคแล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยว น้องเกรซจะเป็นคนเลือกนะหนึ่งคนผู้โชคดี
ใช่
โอเควันนี้นอนหลับยัง ฮะ นอนหลับยังโอ้ยยังไม่ค่อยอยากได้เป็นไงกายเป็นไง
นอนหลับแล้ว
โอเคสำหรับโรงแรมนี้นะก็มีคลิปที่รีวิวอยู่แล้วนะก็อย่าลืมไปดูกันนะรวมถึงสวนน้ำสวนสนุกโอ้โหสนุกมากมาย Angry Bird นะคะโทมัสทาวมีอะไรโอ้เยอะมากนะ
แต่ถ้าเกิดว่าใครจะแบบว่าเดาอันนี้นะก็คือว่า เรียกว่าอะไรอะ
อะไร
แต่ละธีมก็
ไม่เหมือนกันนะคะ
ก็ไปอยู่ใน
เราต้องไขปริศนาให้ออกนะ
แต่ละ
นอนหลับฝันดีแล้วบ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะร่วมกิจกรรมกันด้วยบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเป็นเพื่อนคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย